สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้นะครับ ลงทุ่งนา นะครับ มาเบิง เขานะครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ เขาก็เริ่มมีน้ำ นะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยมาได้ สิบ บ่ถึงสามมือ นะครับ ใส่ปุ๋ยสามวัน นะครับ หลังใส่ปุ๋ยสามวันเขาก็สีเขียวๆขึ้นมานะครับ ใส่สูตรยี่สิบเจ็ด สิบสาม เจ็ด นะครับ น้ำยังบ่หลายครับพี่น้อง น้ำยังบ่หลายปานใด นะครับ น้ำบ่หลาย นะครับ เดี๋ยวเราสิย่างรอบๆเบิ่งนะครับ บรรยากาศ ทุ่งนานะครับ นะครับขางมาเบิ่งทั้งคลอง
ปลักน้ำเขาใส่ตัวไหน
ปักน้ำ
แม่นปลักใดนี่แม่
ลากสายดำเอาครับ สายต้นนั้นบ่ได้มันขาด
น้ำล้างถ้วยนะ
เออใส่ลากลากสายไม่เอา